สวัสดีครับท่านผู้ชม เหตุสู้อย่าหาจอกแรงที่ หาจอก บางคนว่าหาจอกแปลว่าเที่ยวหาจอกมาแหล่หน้าไม่ใช่ครับ เฮ้สู้อย่าเที่ยวหาจอกนักแรงที่ ไม่ถึง กินหมากนี่ครับ กินต่างเพศใช่ไหม หาจอกคือกินแบบไม่คิดอิ่มครับ กินไปเรื่อยนี่ อยากไม่หยุดนี่ครับ แต่บางแห่งออกเสียงว่าล่าจอก ล่าจอกหอหีบหล่อลิงสระอา จอจอจานกอไก่ล่าจอก แต่บางแห่งออกเสียงว่าหาจอก ท่านผู้ชมครับ คำว่าล่าจอกหรือหาจอกที่ว่านี้ เป็นการบ่งบอกถึงการ ทำที่ไม่ดีครับ เน้นนักไปเรื่องของการกิน กินหมากกินหมูมามกินไม่หยุดมีอะไรเห็นอะไรกินเพ พวกนี้เรียกว่าหาจอก แต่บางที่ในทางการบ้านการเมืองเขาก็เอามาใช้เหมือนกันแหละครับ ไอ้เต้าหัน ไปเล่นการเมืองได้ไม่เท่าใด มันรวยอาขาดชาติ แต่เท่าที่ฟังแลมันกินหาจอกนี่ มันกินล่าจอกนี่ กินล่าจอกหมายความว่าเป็นคนที่ทุจริตคดโกง มีวิธีไหนที่เอาเงิน จากงบประมาณได้มันก็เอา ภาษีประชาชนทั้งเพนี่ท่านผู้ชม ก็เรียกนักการเมืองนี่ว่านักการเมืองง่าจอกหรือนักการเมืองล่าจอกคือกินมุมกินมาม กินไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย กิน ถ้าพอดีพองามก็ไม่ใช่ว่าอะไรเท่าใดแต่มันก็ผิดนั่นแหละทุจริตไม่ดีไม่จริงๆแล้วนะครับแต่ว่าอย่าเที่ยวกินหมากแรง ไอ้นี่เล่นเอาเกือบครึ่งต่อครึ่งนู้ครับ โครงการนั่นโครงการนี้โครงการนู่ พันนี้แล้วต่อได้ประเทศชาติอีได้เจริญรุ่งเรืองเล่า เงินทองที่เป็นภาษีประชาชนแทนที่อีกลับมาสู่การพัฒนาบ้านเมือง ช่วยให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีความมั่งคั่งมั่นคงอย่างยืนนี่ครับก็ไม่มีไม่ได้เพราะนักการเมืองห้าจก แต่ผมว่านายดีขึ้นช่วงยุคหลังนี่ครับ ไอ้พวกห้าจอกกินซกปลอกในนายหน่อยลงนะครับเพราะว่าเขามีมาตรการ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังดำเนินการตอนนี้ในช่วงปฏิรูปประเทศไทยนี่ครับท่านผู้ชมครับ โมห้าจอกโมล่าจอกหน้าอีหลดลงมั่งแล้วครับ สวัสดีครับ